สำหรับใครที่กำลังหาบัตรเครดิตใบใหม่อยู่นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ บัตรเครดิตนะครับที่มีสิทธิพิเศษในการสมัครนะครับแลกข้าว ก็วันนี้นะครับก็จะมารีวิวของ ttb ก่อนนะครับ ก็ให้ท่านเข้าไปที่เว็บ ttb นะครับ เข้าไปที่โปรโมชั่นและสิทธิพิเศษนะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ โปรโมชั่นสมัครบัตรใหม่นะครับ ก็ของ ttb เนี่ยใครที่สมัครใหม่เนี่ยจะได้โปรโมชั่นค่อนข้างแรงเลยนะครับ ในบัตรหลาย ๆ ใบนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เดือดอยู่นะครับ ซึ่งมีไม่กี่รายนะครับที่มีโปรโมชั่นแบบนี้ก็เข้าไปที่โปรโมชั่นบัตรตรงนี้นะครับ มาดูกันว่าโปรโมชั่นคนสมัครบัตรใหม่นะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง อันแรกนะครับก็คือถ้าใครสมัครบัตร Global House นะครับ ก็ดูรูปเลยนะครับ ก็คือจะได้กระเป๋านะครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็อีคูปองที่ Global House ซื้อของอีก ห้าร้อย นะครับสำหรับคนสมัครในช่วงนี้นะครับ ก็โปรโมชั่นจะมีมาเรื่อยๆท่านก็สามารถเช็คได้ตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครสมัครบัตรกดเงินสด Global House นะครับ ก็จะได้นะครับ อีคูปองมูลค่า พันห้าร้อย ไว้ช็อปบน Global House นะครับใครสมัคร ttb Absolute นะครับ ก็จะได้รับเครดิตเงินคืน สองพันห้าร้อย นะครับ เมื่อท่านสมัครแล้วก็มีการใช้จ่ายบัตรนะครับ สะสม สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ ผ่านแอป ttb Touch ด้วย มีการใช้แอป ttb Touch ด้วยสำหรับอย่างที่บัตรที่ผมถือนะครับ อย่างบัตร So Smart นะครับ ถ้าสมัครช่วงนี้นะครับ ก็จะได้เครดิตเงินคืนนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ จ่ายหมื่นบาทนะครับ ก็ได้รับเครดิตเงินคืน พัน บาทนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับ หรือว่าบัตร So Fast ก็เหมือนกันนะครับ เหมือน So Smart เลย หรือว่า So Chill นะครับ ก็ผมก็มีใบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ได้คืนเหมือนกันนะครับ สามใบนี้โปรโมชั่นไม่ต่างกันนะครับ หรือนะครับใครโอนหนี้บัตรมานะครับ ก็จะได้ดอกเบี้ยที่ถูกนะครับ ก็อาจจะเริ่มต้นที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถูกกว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิต บัตรกดเงินสดแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าใครสมัครนะครับ บัตรกดเงินสด ttb Flash นะครับ ซึ่งเป็นบัตรกดเงินสดที่ดอกเบี้ยมีโปรโมชั่นเป็นช่วงๆอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับคนสมัครใหม่นะครับ ก็จะได้ดอกเบี้ยเนี่ยที่ สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับ สี่ เดือนแรกนะครับ ก็หลังจาก สี่ เดือนแรกเนี่ยมันก็จะปรับเข้าสู่เรทปกตินะครับ ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าท่านผ่อนแค่ สี่ เดือน หก เดือนเนี่ย ถือว่าท่านได้ดอกเบี้ยที่ถูกมากในการเอาเงินไปเสริมสภาพคล่องนะครับ ก็หากเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็นะครับสามารถมาดูโปรโมชั่นสินเชื่อดีๆนะครับ ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ ttb เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็เป็นสินเชื่อตัวหนึ่งที่ผมจับตามองนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยถือว่าเขาพัฒนามาได้เร็วจากตอนแรกนะครับ ที่แอปค่อนข้างค้างนะครับ ตอนนี้มันก็ดีขึ้นเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นมี มีจุดที่เราสามารถปรับแต่งคุณภาพชีวิตของเรานะครับ จัดการเงินของเราได้ง่ายนะครับ ก็คือเป็น one stop service ทุกอย่างนะครับ ก็ถ้ามีโปรโมชั่นดีๆของบัตรใบอื่น เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีนะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ